โอ้โห ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พี่บูลครับพี่บูล
ครับครับ เฮ้ยณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์เรียกเจมส์จิทำไมอ่ะ
เจมส์จิแล้ว
ขอแก้ได้
พายาค่ายาขึ้นมาด้วย
ยาคายา
นี่
เอ้ยยาย่าพี่พูดผิด
ใช่
คุณน้าเดชค่ะ
วันนี้เป็นไงน้องดีรู้สึกยังไงบ้างถามความรู้สึกก่อนนี้
ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นแบบว่าคนไทยใจบุญมาก อย่างที่ทุกคนอย่างที่ดีเคยได้ยินมาได้ปลูกฝังว่าคนไทยเนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองแห่งเมืองยิ้มแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่ใจดีด้วย ก็วันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลย
จริง จริงๆเหมือนเป็นการสนับสนุนนะการศึกษาและเยาวชนไทยเขาเรียกว่าอนาคตของชาติสำคัญมากจริง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ต่อไปนะยามคนเราแก่เฒ่าแล้วขึ้นลูกหลานก็ต้องขึ้นมาดูแลประเทศชาติแทน
ใช่
วันนี้ฮะนอกจากได้ของได้บุญแล้วอนาคต ยังดีอีกด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเหมือนผมไปช้อปปิ้งมาแล้วมาเป็นพิธีกร
ถูกต้อง นะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอาไปเก็บก่อนไหมเอาไปเก็บก่อนไหม
เดี๋ยวขอไปเก็บก่อน โอเค พี่บูลครับรู้สึกไงครับวันนี้
ครับก็รู้สึกดีใจมากเหมือนกัน
อุ้ยดีใจก๊อปน้องดีไปแล้วไม่เอา
โอ้ยอย่ากอกลามกค่ะก๊อฟ
รู้สึก
เอาอย่างอื่นบ้างเอาอย่างอื่นบ้าง
รู้สึก โชคดีมากที่ได้มางาน
เออเออ
รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าเป็นงานการกุศลทำบุญ
เออ เออ
ด้วยกันแล้วก็ได้เจอกับทุกๆคนด้วยฮะซึ่ง วันนี้เราก็จะได้ทำบุญร่วมกันด้วยเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้ตั้มเห็นเขาบอกว่ามี
รู้สึกยังไง
งานมีแบบว่าจะให้บริจาคของได้ตั้มมีอะไรอยากจะบริจาคหรือเปล่า
วันนี้เหรอครับผม อะไรนะหัวใจเหรอ
อุ้ย
ของผมอ่ะหัวใจอย่างเดียวไม่พอจิตวิญญาณผมก็บริจาคไปแล้ว
โอ้โห หยอดหยอดหยอดตลอด
พูดเลย เป็นไง
ฟังพี่ตั้มพูดแล้วขนลุกมากเลย
ต่อไปนี้เวลาไปงานไหนเราจะไม่พูดว่าดีใจที่ได้มาบอกเลยว่ามางานนี้ปลื้มปิติมากครับ
อ่า อื
<laughs> และแบบว่าภูมิใจอย่างยิ่ง
ม
ครับ
อ่าได้ได้ได้ถือว่าเป็นกำลังใจ
ตอนแรกนึกมาจากบ้านเอ๊ะงานการกุศล แบบว่าไม่เคยผมไม่เคยเจอแบบนี้ไงที่แบบว่าเอาของมาบริจาคก็ได้บุญ
อ่ะ
อืม
แล้วคนมาซื้อของก็ได้บุญได้ของไปด้วย
ก็ได้บุญ แล้วก็ได้บุญไปด้วย
เป็น ได้บุญด้วยเอ๊ะ ได้บุญด้วย
เอากลับบ้านไปเลย
ครับ
บาย
ก็แล้วแต่อ่ะก็แล้วแต่แฟนคลับพี่บูลก็ต้องซื้อของกันหน่อยละวันนี้ ได้แล้วจะ
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
ได้หัวใจของบูลไปด้วยวันนี้
ใช่ครับ
บอกเลยว่าเดี๋ยวพอจบคอนเสิร์ตแล้วก็เดินหาดูอะไรเดี๋ยวเราก็กะจะลงไปช้อปปิ้งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ลงไปช้อปปิ้งเหมือนกันกะยืมเงินแฟนคลับข้างหน้าซื้อ
อืม
โอ้โห ไม่ใช่เลยเนาะ
เรามาทำบุญเราต้องเอาเงินของตัวเองสิพี่ตั้มค่ะ
พูดใหม่พูดใหม่พูดดีๆพูดดี
เดี๋ยวจะซื้อเองนี่แหละเรามาทำบุญเองเราจะใช้เงินคนอื่นได้ไงพี่
ๆ ใช่ใช่
เราต้องใช้เงิน
ก็เงินที่เมื่อกี้พี่เพิ่งให้ตั้มไปไงเมื่อกี้
จริงๆแฟนคลับผมไม่ใช่คนอื่นนะเรียกครอบครัวเดียวกัน
อืม
เรียกกระเป๋าตังค์เดียวกันพี่
เอ้
ไม่
ย
เรียกว่าเป็นคนอื่นครับ
ครับ
ฮะ
เออ
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเจ๊จัดให้ด้วยขอกล้องตัวที่ถ่ายอยู่ ดูเลยแล้วลักษณะหลายแสน
โอ้ยไม่เคย
โอเค วันนี้เราก็มีเพลงสุดท้ายมามอบความสุขให้
ใช่
เป็นเพลงของรุ่นพี่เดอะสตาร์ของเรา
ใช่หล่อมากๆด้วยคนนี้
หล่อมากๆหล่อชนะผมไปนิดนึง
อืมเหรอ
คุณฮะ
แต่ว่าอายุตั้มเกินเขาไปแล้ว
เฮ้ยพี่
ไม่ถึงอายุของหน้าเหรอ
<laughs> น้องดีรู้ได้ไงอ่ะ คือเกินไปเยอะด้วย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เราสองคนยังเด็กอยู่นะ
พี่ภายนอกพี่อาจจะไม่ได้หล่อแต่ข้างในพี่หล่อมาก
โอ้โห
โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่
ครับ
ไปกระทันหันกันดีกว่าครับ
ครับ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แต่จริง
โอ้โหน่ารักอ่ะ
บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยเปลี่ยนหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
พี่บูลคนมาที่หลังนี่ยังไง เราต้องร้องเพลงแรกใหม่ไหม
เอาปะล่ะ
แปลกแต่จริงแต่จริงสิ่งนี้ไม่น่าจะ เกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้ากำหนดหรือไร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งที่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่าอย่างไร เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่มั่นใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ท่อนสุดท้ายแล้ว
ร้องให้ครบพร้อมกัน
ได้โยกไปด้วยนะ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด
แค่ได้รัก
เธอรักเธอต่อไป ทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจได้ แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับเดอะสตาร์9ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆที่วันนี้นะคะมาร่วมให้บรรยากาศดีๆเพลงเพราะๆแล้วก็สร้างสีสันให้กับเราในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเตรียมเงินมาช็อปกันสักกี่บาทคะ
วันนี้นะครับผม พี่บูลก่อนเลยเรื่องเงินเนี่ย
ป๋าป๋า
หาอยู่แล้วเราอ่ะ
เรามาทำบุญกันนะคะวันนี้นอกจากว่าบุญของคนที่บริจาคสิ่งของบุญของคนที่มาซื้อสิ่งของแล้วเราเอาเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนเรายังได้บุญอีกต่อที่3
เออ ครับ ใช่
คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะเราจะไม่ซื้อของใหม่เราจะไม่แบบว่าผลิตของใหม่แล้วมาซื้อกันอย่างนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นกุศลกำลังสามกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ว่าแต่ว่า ถามจริงๆเอาเงินมาช็อปกันกี่บาทเนี่ยมาช่วยทำบุญกันหน่อยเนี่ย
บอกเลยครับว่า ไม่ต้องถามว่ากี่บาทเพราะตู้ ATM อยู่ด้านข้างนี้ครับ
นี่
แค่เดินไปกดนิดเดียว
ค่ะ
ไม่พอนะครับกดเลยครับกดอย่างเดียวครับผม
เอง ไปกดเลยปะ
โอเคโอเคถ้างั้นพี่ก็สบายใจแล้วที่น้องๆจะได้ทำบุญกับเรานะคะ
สบายใจแล้วครับ ครับผม
แน่นอนครับทำบุญแน่นอนครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย เรามาทำบุญกันก็จะมีสิ่งของเหล่านี้นะคะที่เดี๋ยวจะให้น้องๆช่วยกันโปรโมทนิดนึงว่า
ครับ
ครับ
เราจะหาคนใจบุญมารับเป็นเจ้าของไปในราคาเท่าไหร่ดีนะคะ
โอ้
ก็เชิญ ที่น้องตั้มโฆษณาได้เลยค่ะเป็น
ให้ผมโฆษณาก่อน
ใช่เลยค่ะ
บอกเลยว่า มาเร็วมากครับ ชิ้นนี้นะครับผม บอกเลยว่าจริงเป็นการใช้ศิลปะที่ยากมากๆบางคนมองอย่างเงี้ยรูปอาจจะเห็นว่าวาดจากข้างนอกแต่จริงๆเขาวาดจากข้างในครับคือเปิดข้างบนออกมาเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับและเขาจะล้วงพู่กันเข้าไปครับ แล้วก็ไปวาดนี่ ถูกต้องครับผม นี่ครับแล้วสวยมากๆจริงราคานี้นะครับเริ่มต้นที่ไม่แพงครับพี่บูล
เท่าไหร่ครับ
เพียง750 บาทเท่านั้น จริงๆมันยากนะฝีมือคนแบบน้อยคนที่จะทำได้ขนาดนี้ ที่พอดีกว่าผมจะพูดเสร็จคอผมเนี่ยตะคริวกินพอดี
โอ้ ยพี่ก็เอวจะพังแล้วเนี่ย
บอกเลยว่าน่ารักมากๆเอาไปตั้งที่บ้านโอ้โหดูสวยงามและดูแบบว่ามีคุณค่า
ใช่
ลองนึกสิฮะคนทำกว่าเขาจะนึกรูปขึ้นมา
ครับ
กว่าจะวาดออกมาและใช้พู่กันแต้มเข้าไปข้างในเพียงช่องเล็กนิดเดียวครับผม จิตใจเขาแบบว่าจริงดีจริงๆอยากให้ทุกคนนะฮะ
ใช่สวยมากเลย
เขาเรียกอะไรประมูลกันวันนี้
ครับประมูลนี้นะฮะ
โอเค
เริ่มที่750 บาทครับ
เริ่มที่ 750 บาทนะคะด้วยความรวดเร็วมีใครให้ราคา750 บาทไหมคะ750 บาทมาแล้วนะคะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
โอ้
โอ้โห 888 บาท
800 โอ้ยได้เยอะเลย
ถือว่าเป็นเลขที่สวยคล้ายๆตด888
สวยมากจริง
888 บาทแล้วนะคะตอนนี้
1,000 บาทครับ
1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทแล้วครับผม้มีใครให้มากกว่า
โอ
1,000 บาทไหมครับ 1,288 บาท1,288 บาทครับ
ไอ้ยะ
มีใครให้มากกว่านี้บ้างไหมครับ อ้าวเอาแล้วครับเอาแล้วครับมีใครให้บ้าง 2,000 ไปแล้วครับ 2,000 ครับชิ้นนี้ 2,000 2,000ครับใครจะให้มากกว่า 2,000 ครับผม ใครครับ ปรึกษากันอยู่ครับตอนนี้ เท่าไหร่ครับ2888ตอนนี้อยู่ที่2888 2,888 บาทใครให้เยอะกว่านี้ครับ โอ้โหเมื่อกี้สะอึกแรงมาก2888อย่าเพิ่งสะอึกครับผมบอกเลยว่ามีคุณค่ามากๆนะจริงๆโอเค 2,888 บาทครั้งที่ 1 2,888 บาทครั้งที่ 2 2,888 บาทครั้งที่ 2.5 และ 2,000 3,000 เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เพราะ 2.5 ผมนี่แหละเกือบได้อีกนิดเดียว 3,000 ครั้งที่ 1 ครับ 3,000 ครั้งที่ 2 และ 3,000 ครั้งที่ 2.5 โอเคครับ
2.6 ได้ไหม
3,000 ครั้งที่ 3 ครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับ
ในราคา 3,000 บาทขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอยู่ที่ราคา 3,000 ครับ โอ้กิ๊บเก๋มากครับ
เดี๋ยวเชิญขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยนะคะ
เฮ้ยบอกตรงว่าตัวผมเองก็ยังชอบนะจริงๆ โอ้โห
3,000 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเอาลงไปให้เลยครับโหถ่ายรูปคู่สักนิดครับผม โอ้ ครับผม
ครับผมสำหรับของผมนะครับเป็นตุ๊กตาหมีภูนะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยจะนึกถึงตอนเด็กๆเนาะจะได้รู้สึกกลับไปเด็กอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนที่ทุกคนเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็
ใช่ ที่นั่งอยู่นี่หน้าเด็กทั้งนั้นเลย
ใช่ทุกคนหน้าเด็กหมดเลย
ทุกคนหน้าเด็กหมดเลยครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าตุ๊กตาเริ่มเปียกแล้วเพราะว่าพี่กอดมานานมากแล้วเหงื่อออก
บอกเลยว่านอกจากได้ตุ๊กตาตัวนี้ไปแล้วยังได้กลิ่นหอมๆจากตัวพี่บูลไปด้วย
หอมหอมนะหอมหอม
หอมเอง
ใช่
ขอย้ำว่าหอมหอม
สูตรเอง
น่าสีเขียวนะสีเขียวนะเตรียมเลยนะตัวเนี้
ครับผมซึ่งก็ขอเริ่มที่250
ยนะ
บาทแล้วกันครับ
เริ่มที่250 บาทครับ
ครับ เท่าไหร่นะครับ
ฮะ เท่าไหร่นะครับ
300 บาทนะครับ
300 300เท่าไหร่ครับ500 ไปแล้วครับ
500บาทนะครับ 700 800ครับ
ไหนครับ800 ครับตอนนี้อยู่ที่ 800ครับเอ๊ะ
800 บาทนะครับ โอ้เลขนี้เลขสวยอีกแล้วนะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเสื้อน้ำเงินนะเอ๊ะ
เขามาทำบุญเขามาทำบุญ
เอ้ยเขาใจดีอ่ะ
800แล้วครับ1,100
1,000 บาท
1,000 บาท
แล้ว
นะครับโอ
แล้วค่ะ
เอ้้ย
น่ารักมากจริงๆนะครับ
1,000 แล้ว
1,200 บาทนะครับ
1,200 เอ้
1,500 บาทโอ้ย
ย เอาสิเอาสิ ใครครับใค
พอพี่พูด1,500ปุ๊บหน้าพี่เด็กลงไปเยอะเลยโอ้ยตรงนี้น่ารักมากเลย
รให้มากกว่า 1,500ครับ ใครให้มากกว่า1,500 1,600เนี่ย
1,600 บาทแล้วนะครับ
เป็นผมเนี่ยผม
1,800ครับโอ
1,800โอ้โห้
ย
สนุกสนานมากครับตอนนี้บางคนจับหน้าแล้วเริ่มชาเริ่มชา
2,000 บาทแล้วค่ะ
2,000 ครับ 2,000 2,000
2,000 ครับเอ้ย2,000แล้ว
2,000แล้วนะคะมีใครให้ราคาที่สูงกว่านี้ไหมคะ
ใคร
ใคร2,500นี่บอกเลยว่า
ไหนครับคนหน้าตาดีคนไหนให้มากกว่า2,000 ครับ
หน้าตาดีมากๆ
2,500
2,500 บาทแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้ยคนหน้าตาดีอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ
โอ้โห
ชื่อป้าแป๊ะนะครับผม
ใครครับใครให้มากกว่า 2,500 บาทครับ
มีไหมครับ
2,500 บาทครั้งที่หนึ่งแล้วนะ เฮ้ย 2,500 บาทครั้งที่สอง
500 บาทครั้งที่สอง
กำลังปรึกษา 2,600
2,600
1,600 บาท
2,600 นี่กลุ่มเสื้อเขียวทางนู้นป้ายสีเขียวให้ 2,600 2,600 ครั้งที่หนึ่งนะครับ
2,600
ไหนไหน
เรากำลังมองอยู่มองไกลๆโถไกลอยู่ไกลๆ
เฮ้ย ออร่าเริ่มมาแล้วที่กำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ย
อ๋อ
ที่ไว้บนหัวเนี่ยออร่าจับมาก
ที่ถือกล้องยาวๆป่ะ
ผมรู้ว่าพี่ให้มากกว่านั้นได้ 2,600 แล้วได้เท่าไหร่อีก อ๋อเขาบอกว่ามาบ้านเดียวกัน
อ๋อครับ
2,600นี่ก็ให้พี่คนนี้ลองแย่สัก 2,700 ดิเขาจะได้เลื่อนเป็น
ก็
3,000 ไง อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม 2,600 ครั้งที่หนึ่งนะครับ 2,600 ครั้งที่สอง มีไหมครับ และ 2,600 ครั้งที่
โอ้ย
ครั้งที่สามครั
โอ้
บ
จบที่ 2,600
ยินดีด้วยค่
ขอบคุณมากค
บาท
ะ
รับขอบคุณมากครับ
ครับ
เชิญขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเลยค่ะ
พี่บูลฝากรอยจูบไปที่ตุ๊กตานิดนึง ฝากรอยจูบลงไปด้วยครับ ครับผม โอ้โหมีออร่ามากครับ นี่ โอเคครับ ลองดมตรงนี้สิ ว่าวันนี้มะกรูดหรือมะนาว
ครับ อะไรนะ
ว่าวันนี้มะกรูดหรือมะนาว
ชิ้นต่อไปเลยค่ะของน้องดี
ชิ้นของดีนะคะ
เฮ้ย
หน้าเหมือนมาก
หน้าเหมือนตุ๊กตาบายเหรอ
ตุ๊กตาบอย
บาย
ๆบาย
บายไม่ใช่
เยี่ย
อันนี้เป็นถุงผ้านะ เป็นถุงผ้าลดโลกร้อนโลกร้อน
อ๋อ โลกร้อนพอดีเลยพี่อยากกินแบบว่าน้ำอัดลมพี่ก็เทใส่ถุงผ้า
ใช่
ใช่เราก็กินเลยนะใช่โลกไม่ร้อนนะพี่
โลกก็ไม่ร้อนโอ้โห
ขนาด
โอ
ตั้ม
นั้นเลย
เคได้
แก้วไหม
ไม่ใช่แก้ก็ได้
ฮะ
โอเค ลายสวยงามขนาดนี้ แต่ว่าเริ่มต้นด้วยราคาที่น่ารักมาก 80 บาทค่ะ
เฮ้ย เป็นพี่เนี่ยพี่ให้สัก 4-5 หมื่นอ่ะ
ให้สิ
ฮะ
ให้สิ
มีเงินไม่พอ
ATM อยู่นี่
ไม่เป็นไรใน ATM มี200เท่าไหร่ครับ
ปัดเลยนะ
300
300 บาทนะครับ
มีคนมี 300ครับ
ได้น้องดีกลับบ้านเลยนะครับ
ก็
500ครับทางด้านโน้น500
500 บาทแล้วนะครับ
500 บาทไปแล้ว มีใครให้มากกว่า500 บาทไหมครับ
800 บาทนะครับ
800 800 1,100ครับ 1,000แล้วครับบอกเลยครับเฟอร์บี้เขาไม่ฮิตกันแล้วเขาเลิกฮิตแล้วเขานี่ bye แล้วตอนนี้ bye
ใช่ บาย
bye ไหนครับใครให้มากกว่า 1,000 บาทเฮ้ยคุณพ่อน้องดีล้วงกระเป๋าตังค์ครับคืออะไรครับคุณพ่อ
รับโทรศัพท์ค่ะ
เอารับโทรศัพท์เหรอ โอ้ย ตกใจเลย
ต่อไปนี้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเราใช้ผ้าเนี่ยครับไปไหนก็ใช้ถุงผ้า
ไม่ใช่ ใช
ใช่
น่ารัก
่
ครับ
มากๆเหมาะกับวัยของทุกคนตอนนี้ด้วยครับ
1,200 ครับ
โอ้โห
1,200 นะครับ
แหม คุณป้าแป๊ะด้วยนะประมูลทุกคนแต่ยังไม่ได้สักอย่างเลยตอนนี้ เหมือนจะดีเลยเหมือนทรงกำลังมาแล้ว
พี่ว่าได้แล้วแหละตอนนี้
ต้องได้นะครั้งนี้เราได้ 1,200 แล้วครับ
1,300
1,300 ครับ
ไอ้ยะ
1,300 นะครับ
1,300 1,300 แล้ว
ป้าแป๊ะสู้ไหมครับป้าแป๊ะเลข8สวยนะครับ 80,000 เลย
เฮ้ยทำไมไปแซวเขาเขาอยากทำบุญไปขัดเขาสิเดี๋ยวเอากระป๋องเปี้ยงเลย
พี่ก็รอเล่น
1,300แล้วครับ
อ๋อเหรอ
1,300แล้ว ใครให้มากกว่า 1,300ครับ บอกเลยได้ใบนี้ไปนะฮะสะพายไปโอ้โหน่ารักยิ่งกว่าตุ๊กตาบายเสียอีกนะ
เออนี่ไงเหมือนดีเลย
1,500โอ้โห
โอ้ใจปั้มมาก
สุดยอดมากครับ
1,500นะฮะ
1,500นะ1,500ครับ ใครให้มากกว่า1,500ครับ มีใครให้มากกว่า1,500ไหมครับ อีกนิดนึง1,600แล้วเนี่ย
อีก
อีกนิดเดียว1,700ด้วย
1,500นับไหมน้องดีนับยัง1,500นับไหม
นับไหมนับไหมอ่ะอยากนับยัง
เนี่ยเขาบางทีคนเขาจะแบบเกทับกันตอนนับนี่แหละจริง
อยากเต้นอยู่อ่ะ หรอ
จริงๆลองนับดูนะ
ๆ 1,500ครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ ไอ้ทุกคนไม่สนอ่ะ
1,500ครั้งที่สอง
ที่สอง
ยังอีก จะสามแล้วเนี่ย
รออยู่นะเนี่ย
จะสามแล้วเนี่ย น้องดีบิวสิ
บิวเหรอเต้นให้ดูได้ไหม
บิวสิ ถ้าน้องดีเต้นใครให้2,000อ่ะ
เขาไม่อยากดูอ่ะดีเต้นไม่สวย
โอ้แค่ยืนก็สวยแล้ว
เอ้ย อันนี้คือวันนี้ต้องการอะไร
โอเคนะ1,500กำลังจะครั้งที่สามแล้วนะ
กำลังรอตรงมุมฝั่งซ้ายอยู่ครับป้ายหลังน้องดีครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล
เขินแน่ๆ
1,500ครั้งที่ น้องดี
สาม
โอ้โหสรุปเป็นที่1,500นะครับผม ฮะ
ฮะ
2,000เหรอครับ
เอา 2,000 2,000 เอาแม่ใครใจบุญจังเลยอ่ะ
2,000อ่ะ 2,000เดี๋ยวเราเริ่มนับใหม่ 2,000 เออ 2,000
เย่
2,000แล้วเอาสักหนึ่งชิ้นนะวันนี้ได้กลับบ้านนะ
2,800 2,800
2,000แล้วครับ2,000 2,000ครั้งที่หนึ่ง 2,000ครั้งที่สอง 2,200 บาทครับ 2,200 บาทครับตอนนี้
ไหนอ่ะ
คุณแม่ทำปากเนี้ยฮะ
ฮะฮะฮะ
2,200 บาทเหรอ
อันนี้แกล้งเขาใช่ไหม
อันนี้จริง 2,200 บาทแล้วตอนนี้
อ่า
2,200 บาทครั้งที่หนึ่งครับ นี่ไง คุณป้าเสื้อน้ำเงินเนี่ยคุณป้าแปะเนี่ย
อ๋อป้าแป๊ะเหรอ
2,200 บาทแล้วเนี่ย
อย่าไปจี้เขาสิ
ตอนนี้
นับนับนับ
ไม่สงสารเขา
นับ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 
200 บาทครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
2,200 บาท ครั้งที่สองแล้ว
อ๋อเหรอสอง
โอ้โหเงียบมาก
ทำไมวันนี้มัน
นึกว่านั่งสมาธิกันอยู่ข้างล่าง
เมื่อวาน
2,200 บาทครั้งที่สามครับโอ้โหจบที่ 2,200 บาทครับ
ดีใจด้วยค่ะ
นี่ อ๋อ ครับผม
ผู้ไหนได้ไปเอ่ย
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ เรียกว่าผู้โชคดีที่ได้กระเป๋าใบนี้ไป
น่ารักมากค่ะ
เห็นไหมฮะหน้าตาอิ่มบุญมากๆต้องเรียกว่า อ๋อหุ้นส่วนหุ้นส่วน อ๋อหุ้นส่วน เอ้ ครับผม ครับ น้องดียอดนิดนึงครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหวันนี้
ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็ได้พี่ก็รู้มาว่าน้องๆเนี่ยคิวแน่นมาก
ครับ
ใช่ไหมก็อยากจะให้ฝากผลงาน
อ๋อ
ให้กับแฟนๆดูซิว่าช่วงนี้มีอะไร มาอัปเดตกันบ้างไหมคะ
วันนี้นะอ๋ออัปเดตใช่ไหมครับเริ่มที่พี่บูลก่อนดีกว่า
ใช่ ผลงาน
ครับผมก็มีเพลงซิงเกิลแรกของผมนะครับชื่อว่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมครับผม
เออ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน 1235009 แล้วกดโทรออกหรือว่าทาง iTunes ครับ
ครับผมแล้วก็มีพิธีกรด้วยนี่พี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีพิธีกรแล้วนี่
ใช่ก็ตอนนี้ก็กำลังจะได้เป็นพิธีกรของช่อง X Channel ครับ
อ๋อ
ในเคเบิลทีวีครับผมยังไงก็ติดตามกันได้ครับ
ครับผม ครับน้องดีครับ
ค่ะก็
ยาย่าจะทำอะไรต่อ
<laughs> ยาย่าร้องเพลงค่ะยาย่าเป็นซิงเกิลค่ะไม่ใช่ดีนะคะมีซิงเกิลนะคะก็ชื่อเพลงว่าตัวเบาๆนะคะสำหรับคนที่มีความรักครั้งแรกหรือว่าคนที่อยากมีความรักก็ฟังเพลงนี้ก็อาจจะมีก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเนาะวันนี้โปรโมทได้แล้วเนาะ
ครับ ใช่เมื่อวานนี้ไง เราไปขึ้นซีไปโปรโมท DJ on Stage อีกคืนหนึ่ง วันนี้โปรโมทเต็มที่ครับ
โอเคค่ะ แล้วก็เราจะมีคอนเสิร์ตนะคะ DJ on Stage vs The Star นะคะยังไงก็ไปซื้อบัตรจับจองกันได้เนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปรอติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
มีทั้งพวกเรา The Star 9แล้วก็รุ่นพี่เลยค่ะ
โอเคส่วนของผมนะครับก็มีกำลังจะมีอัลบั้มของตัวเองครับวางแผงครับผมอีกไม่นานครับตอนนี้ไปประมาณ 50% แล้วครับสำหรับใครที่รอนะครับผมเย็นนี้ก็ไปอัดเสียงอีกเหมือนกันเช่นเคยครับผม
ครับ
ก็ไปอัดเพลงวันนี้จะเป็นเพลงแนวไหนเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามกันครับผมครับ
นะคะก็ จริงๆอะใจจริงอะพี่อยากให้น้องๆเนี่ยนะเดินชม ที่เราวางของขายไว้สักนิดนึงแต่ว่า
เดี๋ยวเดินแน่นอนครับเดี๋ยวเดินแน่นอนครับ
เดินใช่ไหมคะก็ยังไงเนี่ย ช่วยโปรโมทสินค้าให้เราด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค ได้ครับวันนี้จริงๆแล้วตัวผมเองก็ยังไม่เห็นว่ามีของแบบไหนบ้าง
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอจบตรงนี้ที่เวทีปั๊บเดี๋ยวเราไปเดินดูพร้อมกันเลยดีกว่าและเลือกซื้อพร้อมกันดีกว่าแล้วผมก็จะไปเดินดูด้วยเหมือนกันครับครับ
ได้ค่ะดีมาก โอเคถ้างั้น เดี๋ยวเราเจอกันที่ตรงวางของสินค้าเลย
ใช่ครับเดี๋ยวเราเจอกันที่จุดนัดหมายครับตรงนั้นโอเค
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
วันนี้ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ะ
ขอบคุณครับ